ข้างนอกได้ไหมแสงดี
ตะปูทำอะไรบ้างก็ไม่รู้เกี่ยวตะปูหรือเปล่า ตรงนี้เลยนะ น้ำตา
อีกแล้วนะคะ ทุกคนอีกแล้วนะคะ
เปิดประตูนะคะ
ที่นอนอีกแล้วนะคะ แกะที่นอน
น้ำตา
รอบที่สิบค่ะ
จา
มาค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาแกะที่นอนอีกแล้วนะคะ ร้านเดิมนะคะ ร้านเดิมร้านในดวงใจร้านเดิมเดิมเลย แต่แค่เปลี่ยนลายเฉยๆเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าพี่เมย์สั่งลายไหนมานะคะ เดี๋ยวให้พี่ล็อตเป็นคนเปิดให้ค่ะ สั่งถี่มากสำหรับที่นอนท็อปเปอร์รุ่นนี้นะคะ เขามีลายการ์ตูนแบบเยอะแยะมากเลยให้เราเลือกนะคะ เพื่อนๆสามารถกดที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้เลยนะคะ เข้าไปดูในตัวเลือก เขามีลายเยอะมาก อันนี้เป็นที่นอนท็อปเปอร์หกฟุตนะคะหกฟุต อันนี้สั่งเป็นน้องแมวมาค่ะ รอบนี้สั่งเป็นน้องแมวสีน้ำเงินมานะคะ อยู่ในตะกร้าไหนพี่เมย์ไม่แน่ใจนะคะ กดเข้าไปที่ตะกร้าสีเหลืองเพื่อดูได้เลยนะคะ นี่จ้าหกฟุตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้พี่เมย์สั่งมาเองใช้เองหลายรอบแล้วนะ ชอบมากๆลายเขาสีชัดมากๆเลย <laughs> ลายเขาสีชัดมากๆ สีสวยมากๆ แล้วก็ เนื้อผ้าเขาดีมากค่ะ อันนี้คือชอบเลยสั่งมาหลายรอบหน่อยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ พิกัดที่ตะกร้าสีเหลืองกดเข้าไปเลยนะคะ ไปดูไปเลือกลายกันได้เลยจ้า